ร้านมณีแทรกเตอร์ครับ รถไถถูกๆก็จะพามาซื้ออะไหล่รถไถเก่านอกครับ อ้าว เรามาดูกันว่ารถไถเก่านอกนะครับ อ่า มันยังพอหาซื้ออะไรได้ไหมครับ แล้วก็แอดจะไปซื้อ วันนี้แอดจะไปซื้ออะไร แอดจะไปซื้อยางนะครับ ยางคู่หน้าคู่หลัง แล้วก็กระทะ แล้วก็พวกอุปกรณ์อย่างอื่นครับ พวกกรองอากาศ เอ่อ พวกกระโปรง ฝากระโปรงหน้าอะไรเงี้ย ก็ไปดูกันว่าแอดจะใช้เงินกี่บาทครับในการซื้อของพวกนี้ครับ อ่า ก็วันนี้เราเดินทางมาที่ จังหวัดชัยนาทนะครับผม เอ่อ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่อำเภอสรรบุรีครับ จังหวัดชัยนาท ก็ตอนนี้แอดได้มาถึงตัวอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันครับผมว่าแอดจะได้อะไรติดไม้ติดมือมามั่งครับ แล้วก็ใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ อ่า ตอนนี้ก็มาถึงสี่แยกชัยนาทแล้วครับผม ก็จะเลี้ยวซ้ายไปที่จังหวัด สุพรรณบุรีครับ ไปอำเภอสรรบุรีนะครับผม
เลี้ยวซ้ายแล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย
โอเค ไปกันเลย เลี้ยวซ้าย ครับผม ตอนนี้เราอยู่บ้าน บ้านชนะสูตรนะครับผม อ่า จังหวัดสิงห์บุรีครับผม ก็วันนี้ได้อะไรเต็มคันเลย อ่า จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ
สี่พันครับ
เอาสี่พันนี่ไง เสียรูปหล่อ หรืออะไรให้ครับ ก็เดี๋ยว อาจจะพามาดูครับ ก็ได้ ยางนะครับ กระทะล้อหน้าหลังนะครับ อ่า ปั๊มไฮดรอลิก กรองอากาศนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงสำหรับงาน ดี ไอ วาย ครับ เผื่อเผื่อจะตั้งร้านกาแฟกาแฟคือเดี๋ยว เราไปชมโปรเจกต์กันต่อไปครับ อ่ะ ก็ขออนุญาตเดินทางกลับนะครับขอบคุณพี่ครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม ตอนนี้แอดก็ถึงบ้านแล้วนะครับ เอ่อ แอดจะให้ดูว่าเงินที่แอดจ่ายไป สี่พัน บาทนะครับ ก็ได้อะไรมั่งครับ แอดได้ฝากระโปรงนะครับสำหรับงาน เอ่อ ดี ไอ วาย ก็ได้ครับ จะไปตกแต่งพวก พวกร้านอาหารอะไรนะครับ ได้กระโปรงสวยดีครับ พาเดิน แอดก็ได้กระโปรงนะครับ กระโปรงของ kubota L สองร้อย ก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์มากนะครับ โอเค แล้วก็ แอดก็จะได้ ยางพร้อมกระทะล้อครับ ก็ยางหน้าสองเส้น ยางหลังสองเส้นนะครับ ดอกยางก็ถือว่ายังดีอยู่ครับ เอ่อ แอดได้ ได้ ปั๊มไฮดรอลิกครับ ลองทดสอบดูแล้วใช้งานได้ครับ แล้วก็แป๊บไฮดรอลิก ทางเดินไฮดรอลิก แป๊บไฮดรอลิกของ L สองร้อย นะครับ แล้วก็กรองอากาศ ทั้งหมด ทั้งหมดนี้ครับ ทั้งหมดกี่รายการนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดรายการครับ แอดได้มาในราคา สี่พัน บาทนะครับ ก็ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าอยากจะ อยากจะให้ FC ครับ FC ที่ติดตามอยู่นะครับ ก็มีกำลังใจนะว่ารถ รถพวกนี้ครับ มันยังมีอะไรอยู่ครับ ตัวแอดเองก็หาสะสมอะไรพวกนี้ไว้ครับ เอ่อ เงิน สี่พัน บาท ถามว่าถ้าเป็นพวกยาง พวกกระทะล้อ พวกฝากระโปรงเนี่ยได้มาเนี่ยถือว่าถูกมากนะครับ ถ้าจะเฉลี่ยต่อชิ้นก็ชิ้นละไม่ถึงพันครับ แล้วยังมันสามารถใช้งานได้ครับ ก็เป็นเก็บไว้เป็นแนวทางเป็นทางเลือกครับว่า เอ่อ รถโบราณก็จริงครับ แต่เรายังสามารถหาอะไรได้อยู่สำหรับโปรเจกต์ต่อไปที่แอดอยากจะทำก็คือว่าอยากจะทำร้านที่เกี่ยวกับตัดอะไหล่รถพวกนี้ครับ แบ่งอะไหล่ในราคาถูกไปครับ ซึ่งตัวแอดเองสามารถ เอ่อ มี มีอะไหล่ใหม่ สามารถนำเข้าอะไหล่พวกนี้ได้อยู่ครับ ก็ไว้เป็นข้อพิจารณาครับว่าถ้าอยากจะได้รถไถถูกๆ รถไถเก่านอกมาใช้ครับ ซึ่งอะไหล่ในประเทศไทยก็ยังเหลือทั้งมือหนึ่งและมือสองครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆครับผม วันนี้ขอแอดขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ